เรื่องที่จะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องพิมพ์ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดมาไม่นานนี้เอง ไม่ถึงปีด้วยซ้ำและเกิดระหว่างที่น้องกำลังเดินทางไปทำงานทุกวัน เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส จุดที่คนพลุกพล่านมากๆ พิมพ์เป็นพนักงานออฟฟิศครับ ที่ทุกวันก็ต้องเดินทางไปทำงานก่อน แปดโมงครึ่ง แต่วันนี้ ตอนอยู่ที่บ้านก็ปกติดีนะครับ แต่พอมาถึงจุดที่รอรถ เธอรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะป่วย รู้สึกเวียนหัว แต่โดยที่มีงานที่สำคัญค้างอยู่ ก็กะว่าจะทำงานให้เสร็จและจะขอลากลับบ้าน จะได้พักอย่างสบายใจ แต่ผ่านไปไม่กี่นาที เธอก็รู้สึกเวียนหัว และเหมือนกำลังจะเป็นลม รู้สึกว่ารอบข้างเริ่มขาวโพลน และก็วูบลงไป พอพิมพ์เริ่มได้สติอีกครั้ง ก็ได้ยินเสียงเรียกว่า พิมพ์ตื่นสิพิมพ์ พิมพ์ตื่นสิ มีเสียงของผู้ชายคนหนึ่งมาเขย่าตัวให้ตื่น และคนนั้นน่าจะรู้จักเธอด้วย พอสลืมสลือขึ้นมา ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาคุ้นมาก นั่นก็คือนัท แฟนเก่าของพิมพ์เอง ที่คบกันตั้งแต่สมัยมัธยม แต่นัทเองต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ ด้วยระยะทางและเวลาที่ต่างกัน ทำให้ทั้งคู่ค่อยๆห่างกันไป ทั้งๆที่ยังไม่ได้บอกเลิกกันด้วยซ้ำ ตอนนั้นพิมพ์ก็ได้แค่คิดเอาเองแหละครับ ว่านี่คงเป็นการเลิกกัน นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสิบปีแล้ว ที่พวกเขาไม่ได้เจอกันเลย นัทก็เอายาดมมาให้พิมพ์ดมจนเริ่มดีขึ้น ก็ลุกขึ้นมาถามนัทว่ามาได้ยังไงเนี่ย แต่นัทยังไม่ทันได้ตอบอะไร ก็บอกแค่ว่าตอนนี้ให้รีบขึ้นรถไฟฟ้าก่อน พอรถไฟฟ้ามาถึงพอดี ความรู้สึกของพิมพ์ตอนนี้มันแปลกมากครับ ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะทักยังไงทั้งๆที่นั่งข้างกันอยู่ ในใจพิมพ์เริ่มเต้นแปลกๆ พอพิมพ์เองก็เพิ่งเลิกกับแฟนมาได้เดือนกว่าๆ จนนัทเองก็ทักขึ้นมาว่า พิมพ์ทำงานแถวไหน ตอนนั้นพิมพ์ก็เขินๆ เพราะไม่คิดว่าจะมาเจอกันในลักษณะแบบนี้ ก็เลยตอบว่าที่ทำงานต้องลงอีกสามสถานีข้างหน้า และก็ถามกลับว่านัทล่ะทำงานที่ไหน เขาก็ตอบว่าทำงานแถวนี้แหละ พิมพ์ก็แอบเหลือบมองนัทเป็นระยะ ก็เห็นว่าเขาหน้าตายังเหมือนเดิม เขาคือหนุ่มในสเปคของพิมพ์มานานแล้ว เพียงแค่ระยะทางทำให้เขาต้องห่างกันเฉยๆ ระหว่างทางก็พูดถามสารทุกข์สุขดิบกัน จนเจอประโยคหนึ่งที่นัทพูดขึ้นมาว่า คิดถึงกันบ้างปะเนี่ย คำนั้นก็ทำเอาพิมพ์เขินหน้าแดงเลยครับ พยายามเลี่ยงคำตอบ ก็ถามสวนกลับไปว่า แล้วนัทล่ะ มีฟงมีแฟนหรือยัง หรือว่าแต่งงานแล้ว แต่นัทกลับทำหน้านิ่งๆ แล้วก็ตอบไปว่า ตั้งแต่เราห่างกันเขาก็ไม่มีแฟนเลย พอมัวแต่เรียนและมัวแต่ทำงานก็เลยยุ่งๆ พร้อมกับขอโทษพิมพ์ ว่าช่วงนั้นที่ไม่ได้ติดต่อหากัน และหายไปเฉยๆ เพราะว่าเขาไม่มีเวลา ก็ทำให้พิมพ์อึ้งไปพักหนึ่ง ด้วยอะไรดลใจก็ไม่รู้ ทำให้พิมพ์พูดออกมาว่า ตอนนี้เราก็โสดนะ นั่นทำให้ทั้งคู่ หันมามองหน้ากันและยิ้มออกมา บทสนทนามันเริ่มเปลี่ยนไปครับ ความรู้สึกเดิมๆเหมือนตอนที่คบกันมันกลับมาอีกรอบ ก็คุยกันจนไม่ได้ดูเวลาเลยครับ ว่าผ่านไปเท่าไหร่แล้ว แต่พอคุยกันนานๆเข้าพิมพ์เองก็รู้สึกแปลกๆ ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาดู ก็เห็นว่ายังไม่ถึงเวลาเข้างาน แต่คิดไปคิดมาก็เห็นว่าคุยกันนานแล้ว ทำไมเวลาเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียว ก็เลยถามนัทว่า ตอนนี้ถึงสถานีไหนแล้วแต่นัดก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับบอกแค่ว่าไม่ต้องสนใจหรอกมีเขาอยู่ข้างๆก็พอแล้ว ก็หยอดมุกไปซะแบบนั้นพิมพ์ก็ได้แค่ยิ้มแห้งๆไปแต่บรรยากาศหวานๆมันก็อยู่ได้ไม่นานครับตอนนี้พิมพ์เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วพิมพ์เองหันไปมองข้างๆก็เห็นคนอื่นที่เป็นผู้โดยสารทำท่าทางที่ผิดปกติวิสัยของคนขึ้นรถไฟฟ้ามากๆปกติคนก็จะต้องนั่งเล่นมือถือกันหรือถ้ามีคนรู้จักก็นั่งคุยกันบ้างแต่ทุกคนที่นั่งอยู่ทำหน้านิ่งๆและมองตรงไปด้านหน้าอย่างเดียวพิมพ์มัวแต่คุยกันจนลืมสังเกตรอบข้างไปเลยว่าปกติช่วงเวลาทำงานแบบนี้รถจะต้องเต็มแล้วแต่ตอนนี้กลับไม่มีคนยืนอยู่จากที่ตอนแรกผลัดกันคุยตอนนี้กลับกลายเป็นนัดที่เริ่มชวนคุยฝ่ายเดียวพอพิมพ์เริ่มมองหาความผิดปกติต่างๆความรู้สึกมันเหมือนเดินทางไปเป็นชั่วโมงแต่ยังไม่ถึงสถานีต่อไปสักทีก็หันไปถามนัดอีกครั้งว่าทำไมวันนี้รถไฟฟ้าวิ่งนานจังนัดก็ตอบไปว่าเขาคงอยากให้เราอยู่ด้วยกันนานๆมั้งแต่ตอนนี้พิมพ์ไม่ตลกด้วยแล้วครับเธอเริ่มรู้สึกกลัวเพราะคนที่อยู่รอบข้างมันนิ่งผิดปกติมากๆทำให้พิมพ์แสดงสีหน้ากังวลชัดเจน จนนัดก็จับไหล่พิมพ์ให้หันมามองที่เขาแล้วพูดว่าไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหรอกพิมพ์สนใจเรื่องของเราดีกว่าหน้าตาของนัดตอนนั้นเริ่มไม่อบอุ่นเหมือนตอนแรกแล้วครับพยายามพูดกรอกหูพิมพ์ตลอดว่าเราห่างกันมานานแล้วเขาคิดถึงพิมพ์มากตอนนี้เราจะต้องอยู่ด้วยกันแล้วนะแต่ตอนนี้พิมพ์ไม่อยากมองหน้านัดแล้วเธอมองไปเห็นวิวหน้าต่างข้างๆก็เห็นตึกต่างๆที่มันเริ่มวนลูปไปมาพิมพ์เริ่มร้องไห้และโวยวายออกมาว่าที่นี่มันที่ไหน นัดไม่เห็นเลยว่าทุกอย่างรอบข้างมันผิดปกติตอนนั้นมือนัดเริ่มเย็นเฉียบจับไหล่พิมพ์แรงขึ้นและพูดด้วยน้ำเสียงแข็งๆว่ากูบอกว่าอย่าไปสนใจไง มองหน้ากูและอยู่กับกูพิมพ์เริ่มรู้สึกแล้วว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย ก็เลยพยายามสะบัดมือออกและขอความช่วยเหลือจากคนข้างๆแต่เมื่อพิมพ์เห็นหน้าคนข้างๆที่นั่งอยู่ห่างออกไปทุกคนเงยหน้ามามองพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือคนแก่กลับเป็นใบหน้าของนัทที่ดูโกรธมากและพูดขึ้นมาพร้อมกันว่าทำไมมีแค่เราล่ะที่คิดถึงเธอเธอไม่คิดถึงเราเลยเหรอพิมพ์เห็นแบบนั้นก็สติแตกกรี๊ดออกมาเอามือปิดหูหลับตาแล้วนั่งย่อลงบนพื้นรถไฟฟ้าในใจก็พยายามคิดทบทวนว่าเขาเองขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้มาหลายปี เขาไม่เคยเจอนัดเลย ทำไมต้องมาเจอวันนี้และระยะเวลากับบรรยากาศต่างๆมันดูแปลกและผิดปกติไปหมดพยายามคิดหาวิธีต่างๆว่าจะหลุดออกจากที่นี่ได้ยังไงพิมพ์นั่งคุกเข่าและยกมือไหว้ขอร้องนัด บอกว่าถ้ายังรักและหวังดีกันอยู่ก็อย่าทำแบบนี้เลยปล่อยพิมพ์ไปเถอะ ใบหน้าของชายหนุ่มในสเปคของเธอเริ่มเปลี่ยนไป ตาเริ่มแดงก่ำ พร้อมกับเส้นเลือดดำๆที่ขึ้นจนใบหน้าเริ่มเขียวคล้ำ น้ำลายเริ่มฟูมปาก รูปร่างหน้าตาตอนนี้เหมือนปีศาจขึ้นไปทุกที จู่ๆเขาก็พุ่งเข้ามาและบีบคอพิมพ์ที่นั่งไหว้อยู่พูดซ้ำๆว่ามึงต้องอยู่กับกูมึงต้องอยู่กับกูสติของพิมพ์ตอนนี้เริ่มเลือนลางไม่รู้จะทำยังไงต่อก็ได้แค่คิดถึงพ่อคิดถึงแม่พยายามร้องขอความช่วยเหลือในใจจนกระทั่งเสี้ยวจังหวะหนึ่งก็เหลือบไปเห็นประตูของรถไฟฟ้าเปิดออกทางทางที่ตอนนั้นรถกำลังแล่น พิมพ์ใช้กำลังเฮือกสุดท้ายสะบัดแขนและกระโจนออกไปจากตัวรถเพราะในใจก็คิดได้แล้วว่าที่นี่มันไม่มีจริงหรอกความรู้สึกเสียววูบจากการตกจากที่สูงก็ทำให้สติเธอกลับมาอีกครั้งได้เห็นเจ้าหน้าที่รถไฟมามุงเธอสองสามคนคนหนึ่งเอาพัดมาพัดคนหนึ่งเอายาดมให้ดมแล้วก็พูดว่าน้องๆตื่นแล้วเหรอเธอได้สติกลับมาแล้วและก็เห็นว่าตัวเองนอนอยู่ตรงม้านั่ง ก็ได้รู้ว่าเธอเป็นลมไปเมื่อสิบนาทีก่อน จนมีป้าคนหนึ่งกลับบอกว่า บางทีอาจจะไม่ได้เป็นลมก็ได้นะ พอเมื่อกี้เห็นเพ้อเหมือนคนฝันร้ายเลยอาการเป็นลมไม่ใช่แบบนี้หรอกตอนนั้นก็ได้แค่เก็บความสงสัยไว้และบอกขอบคุณเจ้าหน้าที่ไป ตอนนี้อาการเธอเริ่มดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินทางไปทำงานต่อ จนระหว่างนั่งรถไฟฟ้าก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นเหมือนทุกวัน ก็เห็นข้อความจากกลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มของเพื่อนในช่วงมัธยมซึ่งก็ไม่ได้คุยกันในนั้นบ่อยส่วนใหญ่จะเป็นแจ้งเรื่องงานแต่งงานบ้างงานขึ้นบ้านใหม่บ้าง ก็มีเพื่อนคนหนึ่งพิมพ์ข้อความเด้งขึ้นมาว่าเฮ้ยพวกมึง ไอ้นัทตายแล้วว่ะ ใครจะไปงานด้วยก็บอกนะ นั่นทำให้พิมพ์ขนลุกซู่ไปทั้งตัวและร้องไห้ออกมา วันนั้นเธอทำได้แค่อ่านแต่ยังไม่ได้ตอบโต้อะไรจนเอาเรื่องนี้ไปคุยกับแม่ทั้งเรื่องที่เธอเจอตอนเป็นลมด้วย แม่ก็บอกให้ไปร่วมงานศพซะและไปทำบุญให้เขาอยากพูดอะไรก็พูดจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันอีกก็เลยนัดเพื่อนในกลุ่มไปงานศพได้ประมาณเจ็ดคนจนได้รู้เรื่องจากเพื่อนสนิทของนัทว่านัทมันกลับไทยมาได้ห้าปีแล้วแต่เหมือนจะไปเจออะไรไม่ดีจากต่างประเทศมาซึ่งไม่ได้ระบุนะครับว่าเจออะไรแต่น่าจะกระทบกระเทือนด้านจิตใจหนักแน่ๆทำให้นัทกลับมาและเริ่มเป็นซึมเศร้าแต่โดยครอบครัวนัทที่เป็นคนมีฐานะก็พยายามรักษาพยายามอะไรกันไปพยายามสอดส่องดูแลแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลครับนัทเสียชีวิตเพราะกินยาเกินขนาดขณะที่อยู่ที่บ้านในคืนก่อนที่พิมพ์จะเจอเหตุการณ์พอดีโดยที่นัทไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรเลยทำให้มีแค่เพื่อนสนิทกับคนที่เล่นเกมด้วยกันเท่านั้นที่รู้เรื่องสิ่งที่พิมพ์ทำได้ตอนนี้ก็คือการทำบุญให้นัทและบอกกับนัทว่าบางทีความรักอาจจะไม่ใช่การครอบครองเสมอไปหรอกแต่เป็นการปล่อยเขาไปในวันเวลาที่เหมาะสมต่างหากและการที่พิมพ์มาร่วมงานศพในครั้งนี้คือการกลับมาบอกลาอย่างเป็นทางการเพื่อจะได้ไม่ต้องมีอะไรผูกพันกันอีกและให้อภัยอโหสิกรรมทุกอย่างที่เคยทำ เรื่องก็ประมาณนี้ครับ ถ้าหากชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ